เพราะฉะนั้นคุณสำรวย คุณพีรพลสำรวยครับทีมโลโบไซเคิล ผู้จัดการทีมหรือคุณสำรวยได้ยินนะครับคุณพีรพลได้ยินก็ไปพบเจ้าที่ฝ่ายผู้อายุนะครับ เดี๋ยวก็จะเกิดกรณีปัญหาต่างๆพบกันอบอุ่นเหมือนเดิมสำหรับบรรดาแฟนๆจักรยานที่เฝ้ารอคอยการ เขื่อนกระเสียวอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีบรรยากาศการแข่งขันจักรยานสปอร์ตทัวริสต์หกสิบปี รวมไปถึงนักกีฬาหญิงก็จะเป็นรุ่นทั่วไปหญิงรุ่นเยาวชน สามสิบห้าถึงสี่สิบสี่ ปีแล้วก็ สี่สิบ ทีมงานวันนี้เรายังคงจัดการถ่ายทอดสดทาง Facebook Live ไทยไซคลิ่งจักรยานเองแล้วก็ทางจังหวัดสุพรรณก็มอบหมายให้ทางท่านปริญญา บุรี ในโอกาสนี้ คณะกรรมการจัดการการจังหวัดสุพรรณบุรีประธานในพิธีได้เดินทางมายังบริเวณท่านประธานในพิธีจะได้ถวายคำนับเปิดกรวยดอกไม้พร้อมกล่าวถวายพระพรชัยมงคล
ขอที่คุณ ที่ใต้ฝ่าละอองพระบาท ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก พระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย มีพระพลอันตรายใดๆ ทรงพระ
เรียน ท่านปริญญาเขมชิตสุพรรณบุรีที่เดินทางมาเข้าร่วมการแข่งขันเป็นจำนวนมาก ซึ่งนับว่าเป็นโอกาสอันดีของจังหวัดสุพรรณบุรีที่จะได้เผยแพร่แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดรวมถึงฟื้นฟูเศรษฐกิจให้กับพี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณ
ผู้การโรงพยาบาลด่านช้าง และส่วนราชการผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านได้ให้เกียรติผมมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน ดาสยามบรมราชกุมารี สนามที่สี่ ประจำปีพุทธศักราชที่รวมไปถึงเรื่องสุขภาพอนามัยตั้งไว้ทุกประการ ขอเดชะพระบารมีของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีขอเปิดการแข่งขัน <coughs> จักรยานปั่นเพื่อชีวิต Sport Tourism Bike for All
เป็นภาพพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าครับ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ บรมราชกุมารีครับในอริยบททรงจักรยาน รักความอบอุ่นที่เราได้รับนะครับจากจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ท่านพลเอกวีรกุลทองมามอบแจกันดอกไม้และของที่ระลึกนะครับเป็นเสื้อสัญลักษณ์ประจำการแข่งขันในครั้งนี้ครับ เป็นสมุดภาพสรุปการแข่งขันตลอดปี สองพันยี่สิบสาม ครับ เมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมา และของที่ระลึกที่ทางสมาคมขอบคุณครับ วันนี้ท่านรองปริญญาเขียมชิตรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ท่านได้เสียสละเวลาแล้วก็ มีความประทับใจกับบรรยากาศครับขยับมาเลยครับขยับมาเลยครับพี่เก่งครับทีมงานวุฒิแลนขยับเลยขึ้นมาเลยครับสามร้อยกว่าชีวิตท่านผู้ชมครับเดี๋ยวกำลังจะหายใจโรลลิ่งไปข้างล่างแล้วเดี๋ยวปล่อยตัวกันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มครับผู้ตัดสินผู้ตัดสินครับ ครับที่สาธารณะ ทีวีทุกช่องครับเพื่อให้ได้เห็นบรรยากาศของ ที่เขื่อนกันขึ้นเสียงเฮดังๆครับ ครับขยับมาเลยครับขยับมาเลยครับพี่เก่งครับทีมงานวุฒิแลนขยับเลยขึ้นมาเลยครับสามร้อยกว่าชีวิตท่านผู้ชมครับเดี๋ยวกำลังจะหายใจโรลลิ่งไปข้างล่างแล้วเดี๋ยวปล่อยตัวกันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มครับผู้ตัดสินผู้ตัดสินครับ ครับที่สาธารณะ ทีวีทุกช่องครับเพื่อให้ได้เห็นบรรยากาศของ ที่เขื่อนกันขึ้นเสียงเฮดังๆครับค้างไว้ไว้ก่อนค้างไว้ก่อนใจเย็นๆพี่จ๋าวัยรุ่นผมเท่อย่างนี้อย่าว้าวุ่นครับ บรรยากาศการปล่อยตัวนักกีฬาเชิญได้เลยจ้า สาวๆจากอำเภอครับวันนี้มาพร้อมกับทีมงานท่านนายอำเภอครับ วันนี้นะครับมอบรอยยิ้มและความอบอุ่นให้เป็นให้กำลังใจดีที่สุด ครับกำลังใจกับบรรดาเพื่อนๆพี่นักปั่นหน่อยครับ ชูมือขวาขึ้นครับนักปั่นทุกคนครับนักปั่นทุกคนผมจะเริ่มนับแล้วนะครับ ห้า สี่ สามสองหนึ่งสัญญาณแตรมาครับท่านรองครับสัญญาณมาครับสัญญาณมาครับ อวยพรให้นักกีฬาทุกคนโชคดีครับโอ้โหวันนี้เฮงเฮงใบอยู่ข้างหน้าสามสี่เจ็ดครับโอ้โห ทีมงานพี่หนูทีมงานพี่หนูทีมงานพี่หนูนะครับไปแล้วครับ ยินดีภาพบรรยากาศครับ แอล ซี ซี แอล ซี ซี จี เอส บี เอฟ ซี ตลอดการสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับยินดีต้อนรับครับ สามสิบเก้าโอ้โหเจมูลีนี่ตัวเก่งเลยครับเจมูลีนี่ตัวเก่งเลยครับ ทีมงานพี่หนูทีมงานพี่หนูทีมงานพี่หนูนะครับไปแล้วครับภาพบรรยากาศครับ แอล ซี ซี แอล ซี ซี จี เอส บี เอฟ ซี ตลอดการสำนักนะครับยินดีต้อนรับครับ สามสิบเก้าโอ้โหเจมบุรีนี่ตัวเก่งเลยครับเจมบุรีนี่ตัวเก่งเลยครับ ทีมงานพี่หนูทีมงานพี่หนูทีมงานพี่หนูนะครับไปแล้วครับ ยินดีภาพบรรยากาศครับ แอล ซี ซี แอล ซี ซี จี เอส บี เอฟ ซี ตลอดการสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับยินดีต้อนรับครับ สามสิบเก้าโอ้โหเจมบุรีนี่ตัวเก่งเลยครับเจมบุรีนี่ตัวเก่งเลยครับ ดับเบิลยู ดี ซี โอ้โหเมื่อวานคว้าแชมป์ถ้วยพระราชทานไปแล้วยินดีต้อนรับครับ ดับเบิลยู ดี ซี โอ้โหเมื่อวานคว้าแชมป์ถ้วยพระราชทานไปแล้วยินดีต้อนรับครับ
ได้แล้ว แล้วน้องจะถึงไหนนะถึงสามสิบโลยัง
หรือว่าชมรม เส้นทางนำของนักกีฬาชุดแรกที่กำลังจะเข้าเส้นชัยเดินทางเข้ามาสู่
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วเนี่ย
กิโลเมตรสุดท้ายแล้วก็เส้นทางที่เป็นนักกีฬาของตัวเอง เวลานี้นะครับ เป็นคนแรกแล้วก็เข้าเส้นชัยไป ต่อไปก็จะมีกลุ่มที่สอง ก็เป็นหลายๆคนครับ ก็ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะเป็น แต่ความนักกีฬาก็ครบเรียบร้อยทุกทีมครับ เป็น อาร์ ซี ซี ไม่ว่าจะเป็นมิสเตอร์ทีมครับหรือจะเป็น เอช ซี ทีม จากเรื่องครับ มาแล้วนะครับ กีฬาที่จะมา
ไม่ใช่อะ ไม่ขึ้นรถนะไม่ขึ้นรถนะหกสิบโลเองนะ ผู้หญิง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  ผู้หญิงผู้หญิงเทพ
เคนเคน ไอ้นุ่น ไอ้นุ่นไอ้นุ่นไอ้ไอ้ ไอ้ครีม ทั้งสองคน มาแล้ว เยี่ยมมากโบ
ผลการแข่งขัน ผู้แข่งขันรู้ใจ ดอทคอม ครับนักกีฬาเยาวชนทีมชาติไทยล่าสุดจากชุดแพ็กเอเชียปักโจเนสของอามิโนวีตอนซอมบีที เซลกูดเฮลของอามิโนอุตันซามิลีครับโอ้โห ทำอันดับสี่อันดับห้า ผมเท่จะทำยังไงครับว้าวุ่นหรือเปล่าครับนะ พุทธิพงษ์เฉลิมคลิ่งน่ารักคาเฟ่กองทัพบกครับกับตำแหน่งที่สองครับ วันได้แชมป์ถ้วยพระราชทานไปแล้ววันนี้ภูวดลโคตรพรหมราชนาวีฮีโร่ไบคอนูทีรันบายชันเมื่อวานนี้ได้ถ้วยพระราชทานประเภทเสือภูเขาไปแล้ววันนี้มาต่อด้วย ผลการทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ ทีนี้มีทั้งคนเก่งนักกีฬาชายนักกีฬาที่ซับจาก เอส ซี ซี ปลายลุงเพ่งวันนี้มาเองครับโอ้โหสองพันสิบสองคนเก่งอีกหนึ่งคนของทีมนี้ครับ เบอร์มิวดาคอฟฟี่เชียงราย วันนี้ทนายหน่อยไม่มาส่งแต่ เอฟ ซี มาครับ ต้องอีกทีครับ โอ้โหนะครับ เหรียญทองแชมป์เอเชีย รุ่น สี่สิบสี่ครับ มาอย่างเท่ครับวัยรุ่นไม่ว้าวุ่นอะไรครับเพราะว่ามีอันดับและก็ถ้วยรางวัลด้วย นุชมาศอริยประพลจากคอนเซ็ปต์สปีดเช่นเดียวกันใจยากครับรูทแลนด์ไซคลี ทีมงานพี่แจ๊คทีมงานพี่แจ๊คครับ ไซคลิงทีมอันดับที่สองครับ แชมป์ของเราไซคลิงทีมครับ สาวน้อยนักปั่นจากอำนาจเจริญครับ อดีตนักกีฬาทีมหญิงอายุ สามสิบห้าถึงสี่สิบสี่ ปีครับฉันธนาหอมฉินนาฏระพีแซ่ตั้งที่เจ็ดจุฑาทิพย์วงศาโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครนายก สิบหกพิษณุโลก แปดนางสาวรพัฒน์จันทร์สงวนพงศ์โรงเรียนกีฬาจังหวัดนครนายกอันดับที่เก้าธัญรัตน์คุณสยามจากโรงเรียน ขอพบพยานกอยและนันทพัฒน์ ถ้วยรางวัลเกียรติยศอันดับที่สองคะแนนแปดสิบคะแนนเหมือนกันครับโอ้โหสนามนี้อัยรินแพ้นะครับต้องมาตัดสินกันสนามสุดท้าย ทีมเจ็ดสิบหกคะแนนอันดับสามครับ จุฑามาศอริยประพล
ลืมไป
ไอ้ยิ้มให้ตลอดไม่ออกไม่ปั๊มออกยัง ไม่ปั๊มออกยัง
ยิ้มให้ตลอด
ยังไม่ออก
นี่ ผมอะรู้ตั้งแต่ตอนเขาเต้นแล้ว
รุ่นมาสเตอร์สายขิงอันดับที่แปด
ดีนะไม่มารถจ่ายคันเดียวกับผม
เอ้ยยิ้มแฉ่งเลยนะ
ขอแสดงความยินดีกับ ผู้ที่ได้รับรางวัลดูทีกันบายช่างมือ เซลล์เราเรียกไปแล้วแข็งแรงจริงและเก่งจริงๆครับ อามิโนวิตันซามิสี่สิบเจ็ดคะแนน ทีมใส่งามประกันไทย สามคะแนน ชวนปัญโยวุฒิแลนไซกิ้งทีม รองประธานฝ่ายเทคนิคสมาคมกีฬาจักรยานอันดับที่เก้าธนพลวงศ์ลาภทีมจักรยานสำนักงานตำรวจแห่งชาติโกกี จากอามิโนวิตันซัมมิตครับ
ช่วยหน่อยครับ เหมือนเดิมพี่ไม่มีอะไรเลย ไม่ได้การลงรถเลย
ไปไปจริงได้ไหม
ไปแล้วไป
อ่ากล้องทีม
ผู้รุ่น สี่สิบห้า สี่สิบเก้า ปีชายได้แก่ วงการกีฬาจักรยานนะครับ สำหรับจากเยอะครับ ชาวพิษณุโลกครับ ขออภัยนะครับ อันดับสี่ครับเฉลิมเกียรติบุญสะอาดครับ ดี เอส ซี เอส ซี ซี ครับ และสามารถพูดโตจากเลขแปดริ้วครับอันดับที่แปดครับ
ไม่แล้วลูกเป็นแค่นี้เหรอไอ้นักกีฬาเป็นแค่นี้เหรอแปดสิบสองสามรุ่นเองเหรอ พี่ตั้มพี่ตั้มขอขอถ่ายรูปก่อนรูปนี้ก่อน
โอเคแล้วครับโอเคแล้ว
ช่วยมาแล้วครับ
เออ